สวัสดีค่ะโค้ชน้ำฝนมาแล้วค่ะ วันนี้มาแบ่งปันเทคนิคดีๆนะคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลค่ะ ถ้าคุณฟังเข้าใจนะคะคือฝนจะแบ่งปันให้ทุกคนแบบบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการสร้างคลิปดีๆนะคะ ทุกคนคะถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต มีความสุขดึงดูดสิ่งดีๆไม่ว่าเรื่องราวอะไรมาทดสอบก็ตาม ดึงดูดสิ่งดีมากขึ้น มั่งคั่งมากขึ้น ร่ำรวยมากขึ้น มีความสุขหลาย ๆ ด้านที่คุณต้องการมากขึ้นในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องเข้าใจสองสิ่งนี้ค่ะ นะคะ วันนี้ฝนจะมาแบ่งปันแบบบ้านๆค่ะสองสิ่งนี้ก็คือการใช้งานของจิตเรา การใช้งานของจิตเราฟังไม่ผิดนะคะ การใช้งานของจิตเรา จะมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก วันนี้ถ้าคุณเข้าใจเทคนิคนี้ คุณสามารถที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ เข้าสู่ชีวิตได้ คุณสามารถที่จะมีมากขึ้น คุณสามารถที่จะมีความสุขมากขึ้น จิตสำนึกคือยังไงคะ สัมผัสทั้ง5เนี่ยค่ะ สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราเห็น สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณรับรู้ กายสัมผัส ก็คือจิตสำนึกนะคะ อันนี้แบบบ้านๆให้ทุกคนเข้าใจคือจิตสำนึก เวลาคุณรับรู้อะไร อย่างเงี้ย มันเป็นจิตสำนึก ถ้าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนไปมีมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น เจอสิ่งดีมากขึ้น คุณก็แค่รับรู้ในสิ่งที่คุณต้องการ มองในสิ่งที่คุณต้องการ ฟังในสิ่งที่คุณต้องการ แต่จิตสำนึกทำงานให้คุณ 10% 10% แต่ใช้ร่วมกันค่ะ แล้วอีกจิตหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงคุณไปค่ะ คือ 90% คือจิตใต้สำนึก ที่จะสามารถสร้างสิ่งต่างๆให้คุณได้ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันเกิดจากตั้งแต่เราตอนเด็กเลยนะคะ ที่พ่อแม่อะไรปลูกฝังอะไรเรามาเราได้ยินแล้วรู้อะไรเงี้ยมันเข้าไปดองในจิตสำนึกของเรา เราต้องล้างของเสียก่อน ล้างของเสียคือฝนเคยแบ่งปันว่าเป็นถ้าเรารับรู้สิ่งที่พลังงานไม่ดีสิ่งพลังงานลบอะค่ะเราขอโทษ แล้วก็โปรแกรมเข้าชีวิตใหม่ โปรแกรมว่าฉันเกิดใหม่ในร่างเดิมแล้วนะ ฉันขอโทษกับอดีตที่ผ่านมาแล้วนะ ฉันต้องการที่จะมีชีวิตใหม่ ฉันโคตรสวยโคตรรวยโคตรมั่งคั่ง เป็นจิตใต้สำนึกสั่งงาน ภาพสิ่งที่คุณต้องการ ให้จิตใต้สำนึกทำงาน เชื่อว่าคุณเป็นคนใหม่ เชื่อว่าคุณเป็นคนแบบนั้นได้ เชื่อว่าคุณสำเร็จได้ ให้จิตใต้สำนึกทำงานให้คุณ นี่เป็นเคล็ดลับนะคะ ที่คุณสามารถที่จะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาได้ ฝนอธิบายแบบง่ายๆ ขอให้ทุกคนโคตรโชคดีและมีความสุขนะคะ ใช้จิตทำงานแล้วทุกสิ่งทุก